สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบวันพีช
สำหรับวันนี้นะครับแหมเคลียร์ประเด็นนี่คือมาไวจริงๆเว้ยเฮ้ย ทั้งที่ผมเนี่ยพยายามจะหักห้ามใจนะครับว่าผมจะไม่ทำคลิปปัญญาอ่อนแบบนี้ออกมาบ่อยๆถึงมันจะฮาก็เถอะ คือมันอาจจะฮาพวกคุณและฮาผมแต่ว่ามันมีคนไม่ฮา พอควรแน่นอน <laughs> ซึ่งอีตอนลงคลิปคินเอมอนไปแล้วนะครับผมจี๊ดสมองมากเลยนะที่เห็นมีบางเม้นเนี่ยมาโวยวายว่าแบบเฮ้ยคินเอมอนมันฟันโดนปากไคโดเลือดออกได้งี้มันก็เก่งกว่าลูฟี่ดิลูฟี่ต่อยไปเต็มที่มันยังไม่มีแผลเลือดออกเลยแหมลูฟี่ หมัดมึงคมเนาะ แล้วก็ด่าคินเอมอนว่ามันโดนลอโดนโดฟลามิงโก้เล่นงานมาปีปีไอ้พวกนั้นมันกระจอกจะตายคินเอมอนยังโดนอัดเลยมันจะฟันไคโดให้เลือดออกปลิดหนึ่งได้ไงมันต้องกากสิมึงห้ามเก่งห้ามเว้ยห้ามจริงๆแล้วก็ไปว่าไคโดกากนู่นนี่นั่นลดสเกลแค่มีคนคิดว่าระดับลอกับโดฟลามิงโก้นี่ไม่เก่งนี่ผมก็คิดว่ามันเกินเยียวยาแล้วนะ และยิ่งคุณดูในปัจจุบันเนี่ยขนาดในเรื่องนะครับมันบอกชัดมากว่าฮาคิเกราะเนี่ยที่วาโนะเขาเรียกว่าริวโอมันคืออันเดียวกัน แม่งก็ยังมีคนเข้าใจว่าริวโอคือพลังใหม่อยู่เลย ยังมีคนตามแขวะคินเอมอนนะครับว่าคินเอมอนทำไมไม่สอนริวโอให้โซโลฮัลโหลโซโลมันใช้ได้อยู่แล้วไหมฮาคิเกราะน่ะ ซึ่งก็พยายามมองอย่างเข้าใจนะครับว่ายังมีคนที่ไม่เข้าใจว่ามันมีริวโอแล้วก็มีริวโอขั้นสูงกับริวโอขั้นสูงอยู่ วิธีแก้นะครับง่ายๆก็คือดูคลิปเรื่องริวโอที่ผมเคยทำไว้นานชาติแล้วก็ได้นะครับซึ่งจริงๆดูหรืออ่านในเรื่องเลยเนี่ยมันง่ายกว่านะเพราะว่ามันก็พูดแบบเดียวกันเลย ก็อ่ะไม่เป็นไรเรื่องริวโอช่างมันเรื่องคินเอมอนกับฝีมือของเขาเนี่ยผมมีคำตอบให้ทุกคำคอรหาไว้แล้วถ้ามันไม่ปัญญาอ่อนเกินไปผมก็คงจะได้ทำคลิปมาเคลียร์ประเด็นกันขำๆมาที่เรื่องวันนี้ก่อนนะครับนั่นก็คือเรื่องจิ้งจอกเพลิงกับเพลิงจิ้งจอกครับ ที่มีคนไปเป็นประเด็นกันแล้วก็ไปเดือดร้อนถึงขั้นเสือกไปรบกวนคนแปลวันพีซภาษาไทยอย่างเป็นทางการเขาเพียงเพราะเรื่องแค่นี้ซึ่ง <laughs> เรื่องนี้ค่อนข้างจะเดือดร้อนผมโดยตรงดังนั้นเรามาแปล <laughs> อีกแล้วเดี๋ยวไม่ใช่แปลไทยเป็นไทยมันจะแปลบ่อยไปแล้ว มาครับแฟนวันพีซหลายๆคนนะครับอาจจะรู้จักกับคินเอมอนในฐานะเจ้าของฉายาจิ้งจอกเพลิงคินเอมอน
ซามูไรแห่งแคว้นวะจิ้งจอกเพลิงคินเอมอน
ว้าว คุณซามูไรตัวใหญ่จังนะครับ ผู้คนเรียกข้าว่าจิ้งจอกเพลิงคีเอมอน
หรือแม้แต่เพลงดาบนะครับ
วิชาจิ้งจอกเพลิง โอบุราซากิ
ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมก็จะเรียกว่าเพลิงจิ้งจอกตามภาษาญี่ปุ่นแทนนะครับหรือในหนังสือการ์ตูนแปลไทยเนี่ยก็แปลว่าเพลิงจิ้งจอกนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เผด็จการถึงขนาดหำชนฝาว่ากูจะต้องเพลิงจิ้งจอกมึงจะทำไมล่ะไอ้พวกที่บอกจิ้งจอกเพลิงอะผิดมั่วอะไรแบบนั้นเพราะว่าผม respect ให้เกียรตินะครับแต่ว่าในวงการ One Piece เนี่ยก็มีหลายกลุ่มนะครับมีทั้งกลุ่มที่ดูอนิเมะอย่างเดียวหรือว่ากลุ่มที่อ่านมังงะอย่างเดียวแล้วก็กลุ่มที่เป็นแฟนตัวยงจริงๆคือดูทั้งเมะทั้งมังงะเลยซึ่งในที่นี้นะครับกลุ่มที่อ่านมังงะอย่างเดียวเนี่ย จะพบเห็นได้ตามเพจ One Piece ใหญ่ๆซึ่งอันนี้ผมเข้าใจเขานะเพราะว่าเมะ One Piece เนี่ยบางทีมันก็ <laughs> นะ ส่วนข้อมูลที่ชัวร์ที่สุดเนี่ยมันคือจากมังงะแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามาจากปลายปากกาคนเขียนเองดังนั้นเนี่ยเขาจะรับสารจากมังงะทางเดียวแล้วก็รับ feedback จากผู้ติดตามที่เป็นสายมังงะ only เนี่ยก็ถูกแล้ว แต่ด้วยความที่พื้นที่โซเชียล YouTube เนี่ยนะครับมันเป็นที่ซึ่งรวมแฟนๆ One Piece ทุกประเภทนะฮะเราต้องรับทั้ง feedback แฟน One Piece ฝั่งมังงะและก็แฟน One Piece ฝั่งอนิเมะ และในฐานะแฟน One Piece ที่ต้องการจะเก็บรายละเอียดทั้งหมดของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับผมก็ต้องอ่านมังงะทุกตอนแล้วก็ดูอนิเมะทุกตอนอยู่แล้วนะครับซึ่งในวงการ One Piece Social Online เนี่ยมันเป็นวงการที่ชอบมีปัญหาฆ่ากันตายเถียงทะเลาะกันเรื่องชื่อเรียกกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ โดยตัวผมเองเนี่ยพบเห็นมานักต่อนักแบบเยอะมากๆดังนั้นเนี่ยผมก็พยายามมองโลกอย่างเข้าใจนะว่า สำหรับผมเนี่ยถ้ามันไม่ใช่ความผิดร้ายแรงที่ส่งผลกระทบต่อเนื้อเรื่องวันพีซหรือว่ารุนแรงขนาดทำให้พ่อผมตายรอบ2เนี่ยดังนั้น <laughs> ผมไม่มีปัญหานะครับดังนั้นจะเห็นว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเวลาจะเรียกชื่อหรือพิมพ์ชื่ออะไรต่อมีอะไรใน One Piece บน YouTube ของผมเนี่ยสังเกตว่าผมจะ mix ให้ทั้ง2เวอร์ชันนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความแตกแยกอย่างเช่นอาราบัสตาอาราบัสตาอาราบัสตาผมแดงแชงคูสหรือว่าผมแดงแชงพังฮาซาร์ดพังฮาซาร์ดพังแฮเซอร์และอีกมากมายเป็นต้นนะครับหรือแม้แต่ One Piece และ One Piece ที่ผมพูดไปมากกว่า500ครั้งจนผมขี้เกียจพูดแล้วนะครับว่า One Piece เนี่ยจริงๆสะกดด้วยซอโซ่แต่ว่าผมไม่มีปัญหาเรื่องการใช้ชอช้างให้ถูกต้องตาม metacitric ของพื้นที่นี้ และถ้าใครที่ซีเรียสขนาดที่ว่าโอ้ไม่ได้มันต้องซอโซ่เท่านั้นห้ามชอช้างโอ้ฉันจะหมดอารมณ์ทางเพศไปเลยถ้าไม่ได้เห็นซอโซ่ ก็เลื่อนลงไปอ่านตรงรายละเอียดคลิปนะครับผมก็มีซอโซ่ให้ตลอดนะฮะอ่ะทีนี้มาที่ประเด็นจิ้งจอกเพลิงเพลิงจิ้งจอกคือโอเคความหมายมันไม่เหมือนกันนะครับจิ้งจอกเพลิงหมายถึงจิ้งจอกที่ปล่อยเพลิงออกมา ส่วนเพลิงจิ้งจอกก็คือเพลิงที่จิ้งจอกปล่อยออกมา ผมก็เลยจัดให้ ในคลิปคินเอมอนนะครับผมก็เลยเรียกฉายาคินเอมอนว่าจิ้งจอกเพลิงคินเอมอนเพราะว่ามันเป็นคนที่ปล่อยเพลิงออกมาส่วนเพลงดาบเนี่ยก็เลยใช้คำว่าท่าเพลิงจิ้งจอกเพราะมันเป็นเพลิงที่ปล่อยออกมา get ไหมครับ เพราะเราก็เข้าใจชื่อที่คนไทยเรียกจากในทีวีหรือชื่อที่อ่านจากหนังสือการ์ตูน ซึ่งก็จะเห็นว่าในคลิปผมก็ทำแบบนั้นนั่นแหละคินเอมอนเนี่ยพี่แกก็โชว์ลีลาการฟันพวกสลามไปซะแล้วพวกนั้นซะระเบิดตูมนะครับแล้วก็ฟันพวกแรงระเบิดเพลิงออกไปหมดสิ้นโดยพี่แกบอกว่าวิชาเพลิงจิ้งจอกของเขาเนี่ยก็เป็นวิชาฟันด้วยไฟ และเขาก็มีเคล็ดวิชาสำหรับฟันไฟอยู่นะครับแล้วก็พูดแบบขิงเลยว่าไม่มีไฟใดที่เขาตัดไม่ได้ แน่นอนว่าเพลงดาบเพลิงจิ้งจอกแล้วก็ฉายาคิซึเนบิหรือจิ้งจอกเพลิงคินเอมอนเนี่ย ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากคิซึเนบินะครับจิ้งจอกเพลิงหรือเปลวเพลิงลึกลับจากโคมกระดาษโดยพวกตำนานจิ้งจอกเพลิงเนี่ยนะครับในนิทานพื้นบ้านหรืองานเขียนต่างๆในสมัยเอโดะเนี่ยก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่กล่าวถึงสุนัขจิ้งจอกที่พวกมันเนี่ยฟาดหางเพื่อจุดไฟอะไรอย่างนี้ ซึ่งเพลิงจิ้งจอกนี่ก็กลายมาเป็นเทศกาลญี่ปุ่นนะครับแต่ทีนี้มันมีกลุ่มคนซึ่งก็ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเยอะเท่าท่อแป๊บซาโบแต่ว่าในที่นี้เนี่ยคือมันลามไปที่อื่นแล้วมันก็ลามไปถึงพี่คนแปลซึ่งผมก็รู้จักกับพี่คนแปลด้วยนะครับดังนั้นผมก็เลยจำเป็นต้องทำคลิปออกมาแต่นั่นแหละ คนกลุ่มหนึ่งนะเขาดูคลิปแล้วเขาก็ได้ยินคำว่าจิ้งจอกเพลิงกับเพลิงจิ้งจอกก็เลยรู้สึกแบบสับสนว่าอะไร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 ไม่เข้าใจอะไรงงไปหมดเร็วจนมีแอดมินเพจวันพีชเพจใหญ่อีกเพจหนึ่งนะครับเขามาถามผมก็เลยบอกว่ามันก็ไม่เรียกแยกหรอกพี่ผมก็เรียกเพลิงจิ้งจอกแต่ผมก็ mix จิ้งจอกเพลิงไปให้ด้วยเพราะมันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับเนื้อเรื่องหรือผิดร้ายแรงหรอกคนพวกนั้นเขาก็เครียดเกินคิดมากเลยผมร่วงเปล่าๆประมาณนี้นะฮะ ซึ่งในส่วนนี้นะครับในพื้นที่อื่นหรือว่าในสายตาเพจพวกเพจ spoil วันพีซมือฉมังของประเทศชาติเขาอาจจะมองว่าจิ้งจอกเพลิงเนี่ยคือผิดเว้ยพวกมึงอะผิดมันต้องเพลิงจิ้งจอกเท่านั้นมันก็อาจจะดูสุดโต่งเกินไปผมคงจะไม่ทำแบบนั้น แล้วพวกเพจ spoil วันพีซชื่อดังพวกนี้เนี่ยผมว่าเขาก็คงไม่คิดจะดูคลิปผมอยู่แล้วล่ะดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะเห็นแค่ชื่อคลิปเนี่ยก็ตราหน้าผมว่าเป็นไอ้มั่วไปเลยก็ได้แหละเพราะมันเป็นสิทธิ์ของเขาเป็นจุดยืนที่จะรับเฉพาะเนื้อหาจากภาษาอังกฤษหรือว่าจาก spoil อย่างเดียวอะไรก็ว่าไปไม่มีปัญหา ก็ขอแค่อย่าไปไล่จัดคนอื่นว่ามันบ่แมนมันบ่ถูกต้องมึงต้องใช้ตามกูเท่านั้นซึ่งก็ไม่รู้ด้วยนะว่ามันถูกหรือเปล่านะ ผมเห็นแหกมาหลายรอบหลายคนแล้วโดยเฉพาะพวกเพจที่ชอบไปด่าคนแปลฉบับ Official ก่อนๆเขานะแล้วก็ทีนี้ผมขอเสือกคิดแทนคนอื่นเขานิดนึงนะครับก็คือผมเห็นพี่คนแปลวันพีซฉบับลิขสิทธิ์เนี่ยวันวันหนึ่งเขาก็งานยุ่งงานเยอะพออยู่แล้วไอ้เรื่องคิดดูดขี้ปะติ๋วอะไรแค่นี้คือไม่ต้องไปรบกวนเขาได้ไหมวะและคราวนี้คือเอาคลิปเราไปเป็นประเด็นด้วยนะ คืองงว่าคาใจคลิปเราเนี่ยทำไมเขาถึงไม่มาถามที่เพจเราทำไมเขาถึงไปถามที่เพจคนอื่นแล้วก็ไปถามยันคนแปลหรือว่าเขาเห็นปุ๊บเขาก็ฟันธงว่ายังไงช่องผมนี่คือมั่วแน่นอนก็เลยไปถามที่อื่นแล้วเพจอื่นนั้นก็บอกว่ากูผิดเรียบร้อย <laughs> โดยที่เขายังไม่เห็นด้วยซ้ำว่ามันมีข้อมูลเรื่องราวอีกมากมายตั้งเยอะแยะที่เขายังไม่รู้น่ะ สรุปนะครับก็คือจิ้งจอกเพลิงกับเพลิงจิ้งจอกเนี่ยจะเรียกอันไหนก็ได้ครับเอาที่พวกคุณสบายใจส่วนผมเนี่ยก็ตามนั้นแหละผม base on เพลิงจิ้งจอกแต่ว่าผม mix ให้เพราะว่าผมไม่ได้ทิ้งจิ้งจอกเพลิงไปเลยและที่สำคัญคือฉายา
จิ้งจอกเพลิงคินเอมอน
มันก็ดูเท่กว่าจริงๆผมก็เลยตั้งชื่อคลิปเป็นแบบนั้นซึ่งถ้ามันทำให้มีคนสับสนหรือว่าอ่านวันพีชไม่สนุกหรืออ่านวันพีชไม่รู้เรื่องไปเลยอันนี้ต้องขอกราบประทานอภัยมาณที่นี้นะครับเบญจางคประดิษฐ์ พูดมาจนถึงขนาดนี้นะครับผมคิดไว้ว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจตั้งแต่ช่วงต้นคลิปแล้วแหละไอ้เรื่องจิ้งจอกเพลิงเพลิงจิ้งจอกเนี่ยนะแต่สิ่งที่ผมต้องการจะสื่อในคลิปนี้จริงๆเลยนะครับก็คือ
ขอให้เจริญนะครับประเทศเราครับ โอเคขอให้
ดูการ์ตูนยังไงให้คิดมากหัวงอกผมร่วงกันได้ขนาดนั้นใครที่เป็นอย่างนั้นอยู่ก็อย่าไปเคร่งเครียดกับมันมากนะครับอ่านการ์ตูนดูการ์ตูนอย่างมีความสุขนะครับอย่างน้อยเนี่ยก็อยากให้คลิปนี้สร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้พวกคุณก็ยังดีนะครับแล้วก็ขอบคุณ One Piece Social Online ด้วยที่มีเรื่องราวมีประเด็นอะไรแบบนี้มาได้ตลอดนะครับ สุดท้ายนี้ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ อะไรก็นอนกลางวันไงฮะสักงีบอะไรอย่างงี้ไปแล้วครับ